เวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจ มักจะเกิดเสียง สองฝั่ง ขึ้นในหัวคุณเสมอ เสียงแรกก็คือเสียงจากคนรอบข้าง เสียงจากสังคมที่คุณอยู่ จาก พ่อแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อนๆของคุณ ที่พร้อมใจกันส่งเสียงนั้นเข้ามาจูนสมองคุณ ถ้าคุณไปรับฟังข่าวลบๆ ไปรับฟังเรื่องลบๆ ไปรับฟังความคิดลบๆ จาก สังคมภายนอก จิตของคุณ ก็จะรับรู้ การเข้าถึงเป้าหมายได้ยากขึ้น จิตของคุณจะคล้อยตามไปกับเรื่องลบๆ ความ ความที่จะล้มเหลว ความที่จะพ่ายแพ้มากขึ้น แต่ถ้าคุณฟังเสียง คุรุในตัวคุณ คุรุในตัวคุณ ก็คือครูคนสุดท้ายในตัวคุณ เกิดจาก ความชำนาญ ที่คุณลงมือทำ ความรู้ที่คุณได้เรียนรู้ฝึกฝนมาด้วยตัวคุณเอง การทำสถิติ ตัวเลขต่างๆ ผ่านความสำเร็จครั้งแล้วครั้งเล่า หรือความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า จากน้ำมือของคุณเอง ความมั่นใจ และความศรัทธา เคารพในคุรุในตัวคุณ ที่คุณเชื่อมั่นเชื่อถือพลังอันยิ่งใหญ่ในตัวคุณ การตั้งเป้าหมาย และไปให้ถึงความสำเร็จ มันจะดูง่ายขึ้น มันจะดูเข้าถึงและมีความเป็นไปได้ มากขึ้น มันจะสำเร็จได้รวดเร็วมากขึ้น เมื่อคุณ ขยายขนาดใจของคุณ ขยาย ระบบความคิดของคุณ ขยายพลังงานในตัวคุณ ให้มันใหญ่กว่าเป้าหมาย ที่คุณจะได้รับ ให้ตัวคุณมีพลังงานสูงกว่าเป้าหมายที่คุณกำลังจะทำให้คุณรู้สึกว่าเป้าหมายมันเล็กกว่าใจของคุณ มันเล็กกว่าพลังงานของคุณ เป้าหมายนั้นจะเป็นแค่เด็กๆสำหรับคุณ คุณจะสามารถครอบครองได้ง่ายขึ้น คุณจะสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น คุณจะสามารถคอนโทรลให้เป้าหมายเป็นไปทางทิศทางที่คุณต้องการ ได้อย่างง่ายขึ้น เมื่อคุณมั่นใจ ในความสามารถ ในคุรุ ในตัวคุณ คุณมีจิตเศรษฐี และคุณมีจิตจักรพรรดิในตัวคุณ คุณจะสามารถเอาชนะทุกๆอุปสรรค คุณจะสามารถอยู่เหนือทุกสถานการณ์ คุณจะสามารถเข้าถึงเป้าหมาย บรรลุถึงผลสำเร็จ คุณจะเป็นผู้ชนะกับทุกเกม เชื่อผมนะ ผมอาจารย์ออสติน